เมื่อคืนนี่อลังการและยิ่งใหญ่มาก นะครับเป็นผับแรกที่ได้คิวลำไยและยูกิ แล้วก็ลำไยและยูกิก็จะมี โปรเจกต์นะครับที่จะ ยาวน้ำกันเด้ยาวน้ำกันเด้ ฉะนั้น คุณผู้ชม ลำไยยูกินะครับพี่ร้องน้องลำ ดูยูดนเชัว ลำไยล่อคิวใส่เสียงที่จริงว่าใส่มือนี่แต่ว่า ลำไยมีคิวสองคิวครับถ่ายรายการ สามแสบโชว์แล้วกับ มี คอนเสิร์ตอยู่ในวนครโล่ง ไม่ใช่โรง ตลาดตลาดโล่งเกลือ ในวนคร เลยสิบท่าน ท่านสจเศรษฐการคลองศรีมาสวัสดีและสวัสดีผมอยู่ที่เดิมครับ ลำไยและยูกิครับเร็วๆนี้ครับ อาจารย์จีนี่ส่งมาให้แล้วครับ ยังไม่ได้ลองแต่แต่ลำไยตีนี้คือเสียงของคุณยู คุณยูกิ จวนมาไม่ยู มา สวัสดีเมื่อคืนนี่ว่าอ่อนซ่อนครับผู้ใดได้มาผู้ใดได้เบิ่งเดี๋ยวเราตัดต่อยครับเมื่อคืนนะครับ ทีมงานเราไปถ่ายนะครับลงช่องไว้ตอนนี้ออมสินกับนินจากำลังแยกกันตัดอยู่นะครับใช้ทีม production ใหญ่ของไหทองคำเลยน้องน้องลำนะครับเมื่อคืนเจอกันแล้วนะครับเป็นครั้งที่สองแต่ในผับเป็นครั้งแรกยิ่งใหญ่แล้วก็ อลังการมากนะครับเมื่อคืนนี้ใช้แบนด์สองวงนะครับวงยูกิเหรียญกรนะครับหาทุ่มเครื่องฮอด ตีหนึ่งแล้วก็ลำไยก็ส่วนต่อเลยครับไม่ต้องอะไรเลยครับนั่งกองคนละชุดเลยครับกองตั้งไว้เฮี้ยงกันเลยนะครับของร้านก็อยู่หม่องนึงนะของยูกิก็อยู่หม่องนึงของลำไยของหน่องนึงเลยมันจังบ่ญาติกันตี อ่ามาเห็นว่าขนาดซื้อรถป้ายแดงยังเสียคนละขั้นเนี่ยมือนี้ก็ยังมีผู้สนับสนุนอย่างอย่างเป็นทางการ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับใส่เสือกับใส่เสือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อืม ตอนนี้ ก็เลยในห่างประจักษ์ชัยก็เลยเป็นพี่เชนเตอร์ไปน้ำตู่เลยลำไยครับกับพี่ตูนบอดี้สแลมพี่บัวขาวแล้วก็พี่หนุ่มกรรชัย แจ๊สปิกนิกครับแล้วก็ฝ่ายหญิงหนึ่งเดียวนั้นก็คือ ราชินีอินดี้เบอร์หนึ่งของเมืองไทยครับลำไยไหทองคำ Your Request ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับผมตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวได้เจอกันแท้แน่นอนสำหรับเวอร์ชันของลำไยครับตอนนี้เวอร์ชันของบิดตูนเขาจะปล่อยไปเวอร์ชันลำไยผมเห็นแล้วแต่ผมยังไม่ปล่อยนะทุกคนนะเอาคือโบเซียเย็นให้คอยกินเห็นว่าเสียงคอยเป็นพรีเซนเตอร์ แต่เสียงคอยกินแบบบ่เย็นนี่บอก อ่าเมื่อกี้ท้องว่างครับก็เลยกินโอวัลตินอันนี้บ่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ อันนี้หิวก็เลยกินอ่าอันนี้สกอตอันนี้ก็บ่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ครับ หิว อย่างที่ พอกินได้ก็กินไปก่อนแล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบครับไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ข่อยกินตลอดอยู่แล้ว แม่นว่าเป็นพรีเซนเตอร์ข่อยกินอยู่แล้วนะ เอ็มร้อยเนี่ยมันหวานหวานจ้วยจ้วยอืมโอเคครับเสื้อบอกครับคุณเต็มหนึ่งเนี่ยนะครับอ้อกับส่งให้ เอฟ ซี เลยเด้อผู้เพิ่นเล่นเกมได้มื้อนั้นเพิ่นตอบถือว่าบ้านยูกิบ้านเลขที่เท่าใด ขอเสื้อเนี่ย ใส่ได้ล่ะ อืม อันนี้ใส่ เอ็ม ด้วยเนี่ย เอออันนี้ใส่ เอ็ม ด้วยใส่อันนี้ใส่ แอล แล้วจ้าเป็นของวอลเล็กเลยนะครับเออวอลเล็กวอลเล็กเนี่ย ทีมชาติไทยใส่ตัวนี้ครับเป็นของเสื้อโรงงานนะครับแพงนะครับ ดูแพงนะฮะอืม ขอบอก อืม สวง ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย อืม ใครอยู่ มื้อนี้เขาจะกิน เขาบอกให้กินเกินมื้อละสองขวดเขาจะกินมื้อนี้ สักโลนึงนี่แหละ ลำไยยูกิดังไกลทั่วโลกก็หยุดจอแล้วครับตอนนี้ วัดลาวที่ประเทศอเมริกานะครับนะครับวัดที่มีสปปลาว ไปทำบุญล้าที่สุดครับที่เทนเนสซีครับเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ครับบ่าวเดก็โทรมา งานประจำปีเดือนจูนวันวันชาติของอเมริกานะครับเพิ่นก็ติดต่อมาให้กันครับทุกคน ดังนั้น ต้องไปให้ไกลทั่วโลกนะฮะ ลำไยกับยูกิครับพี่ร้องน้องลำ สบายใจแท้ตอนนี้มีแต่คนอยากเข้ามาอยู่ค่ายให้ต้องคำ ถ้าลงมาจากสังกัดนั้นถ้าย้ายออกมาจากสังกัดนี้เมื่อสัญญามองหันมองนี้ก็สิเลียนมาตั้งแต่ค่ายให้ต้องคำข่อย ข่อยก็เช็ดน้ำบ่ท่านตั้งแต่ซื้อรถตู้ให้กัน เมื่อคืนลำไย สามคัน ยูกิสี่คันเพราะว่ารถตู้ของลำไยเนี่ยนักดนตรีเขาสี่ห้าชิ้นปีโป้เขาไปคันเดียวได้ แต่ของยูกิ นักดนตรีเก้าชิ้นเก้าคน เก้าคนครับเครื่องเป่ามีหอดเป็ดแป๊ดเป็ดแป๊ดหมอลำเด้ซัมบงหมอลำหมู่เนาะ เครื่องก็เลยหลายมีหอดกล่องยาวมีหอดเพิร์กชันอันนี้อย่างนี้แกร่งไปแบบนี้เหมือนเพลงในเฮ็ดสองเทียแกร่ง มันก็ไปน้ำมูเขากล่องยาวก็มาตีใส่เพลงสุดท้ายเท่านั้นละอันกล่องยาวอันยังกันตึมกันตึมหนึ่งไงอันเดียวอืมขนไป อืมขนไปมานึงมาเนื้อได้ใส่รถขนตั้งแต่อุปกรณ์เนี่ยหนึ่งคันรถตู้ ก็เลยใส่สี่คัน รถลำไยสามคันเป็นเจ็ดคันรถตู้มันขึ้นเจ็ดคัน นะ เอาผาดในห่างมิวเอกลูกชายคนโต เอาไม่ใช่ฟิว ฟอร์จูเนอร์ลูกชายคนโต มิวเอกลูกชายคนเล็กบนนางน้ำกันเด้อืม คือว่าประหยัดน้ำมันบอมันผสมฐานะพะนะ นินจาว่า ต้องไปในห่างน้อยในห่างใหญ่ในห่างประจักษ์ชัยต้องไปด้วยกันครับเมื่อคืนสิบคัน นะครับสิบคันไปจอดอยู่จนว่าป๊าดตัวจะขึ้นมาคักมาเนี่ยเถอะลำไยกับยูกิ ใช้รถสิบคันปาน เสียงอีสานใส่ยี่สิบคันอืม หรือคนจะใส่รถบัสผมเนาะเฮ้ยมัน มันทำเวลาได้บ่ นักดนตรีกับนักแดนเซอร์ไปพร้อมกันใส่เป็นรถบัส ได้บ่
มันซา
แอนเอาซื้อรถบัส
มินิ
มินิมันทำเวลาได้บ่มินิ รถบัสให้ลำไยให้รถอันแดนเซอร์ลำไยกับแบ็คอัพไปพร้อมกันขนกันไปแล้วก็มีห้องน้ำในตัว
แม่
สายแปดแฮปปี้แลนด์ได้เนี่ย
เนี่ย
รถสายแปดกรุงเทพเนี่ย
สายแปดแฮปปี้แลนด์
สายเปลี่ยนให้ไปแล้วเขาจะขายบ่
ว่า มันสิบ่มีอะไร
บ่มีอะไร
ว่าอะไรจึงเอาไว้แทน
โอ้
ถ้าเอาจังซี่ซะให้เอารถบัสสองสั่นไหม
โอ้ยรถบัสสองสั้น
เห็นไหม
มันทำเวลาบ่ได้
บ่ได้
ลำไยแลนมือละสามงานสิบ่ มันสิต้านลมมันแลนบ่ได้ ลำไยหอดก่อนอยู่แล้วแต่ว่าแดนเซอร์กับเช็คซาวด์มันหอดเห็นไดล่ะ
นั่น
สั่งของกินอีกแล้ว
ฝนตก
ชายเทวดาฝนตกด้วยนี่นะของมันต้องมีต้องใส่เพื่อความสมบูรณ์ถูกต้องครับคุณกิติมา คุณเปเป้สวัสดีครับเทนเนสซีเจอกัน June and May and June ปีหน้า พี่เปเป้พาไปนะอาจารย์เปเป้พาไปลำไยและยูกิ เดี๋ยวมาส่งเพลงให้แกะ นะ ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยอยู่แล้วสำหรับลำไยและยูกิ นะตอนนี้คอนเสิร์ตเนี่ย ยาวเหยียดไปฮอดปีหกเก้าเลยเด้อนะครับจองกระจองเด้อนะครับฮอดปีหกเก้าเลยไดอ่าคอนเสิร์ตตอนเนี้ย อืม
อ่า อ่าเซ็นให้หน่อย
เซ็นอะไรครับ
เซ็นเซ็นเซ็น
รายการ
ใช่อนุญาตให้ใช้เสียง
อนุญาตให้ใช้เพลงในรายการทีวี บอบอรถตู้สะดวก เอาบ่ เอารถบัสกลางบ่ได้บ่ ใหม่ล่าสุดลำไยและยูกินะครับเพลงแรกยูกิฮากาหนาบอแรกเนี่ยผมเป็นเพลงเปิดหัวเด้อเสือดังก็ดังไม่ดังก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่าเป็นเพลงเปิดหัวนะครับเป็นเพลงแนะนำตัวของยูกิบอกว่าอยู่ที่ชัยภูมิพ่อพญาแล นี่ผู้บ่าวอยู่อุดรผู้บ่าวอยู่อุดรกะบ่รักษาคำมั่นและสัญญาก็เลย อกหักพะนะวะนะครับผม แล้วก็ ฝนตกนอนดูยูกิเมื่อมือโอเคเลยนะครับก็เลย เปิดตัวก่อนแต่เพลงนี้ครับต้องเป็นแมสครับแต่ต้องเป็นเพลงที่เป็นเพลงกลางๆเป็นเพลงตลาดนะครับเป็นเพลงตลาดนะครับให้ทุกคนเอาไปร้องได้ให้ทุกคนเอาไปเล่นหน้าเวทีได้ก็เลยต้องมา featuring นะครับกับพี่ใหญ่เลยนะครับลำไยไหทองคำเมื่อคืนนี้โอ้ยอ่อนซ่อนน้องนะครับอ้าวดูแลน้องบักยางดีบนเวทีบอกเลยว่า ผมมีเพชรอยู่สองเม็ดตอนนี้ ถ้าเป็นนักมวย นักมวยแชมป์ในสถาบันสมาคมมวยโลกสภามวยโลกก็มีสิบเส้นอย่างน้อย ไหทองคำมีสองเส้นรุ่น มินิ มินิฟลายเวทรุ่นฟลายเวทรุ่น เบนตัมเวทรุ่นเฮฟวี่เวทอย่างน้อยผมถือสองเส้นกับพ่อแหละครับอีกแปดเส้นแล้วแต่ผู้ใด นะครับผมปวดหัวเอาแค่นี้สองเส้นผมก็รอแล้วนะเมื่อคืน รถตู้ ไหทองคำจอดลาดฟาดอยู่ ลำไยสามคันเพราะว่า backup เขามีห้าคน นะไปกับเครื่องดนตรีได้ แดนเซอร์อีกหนึ่งคันลำไยอีกหนึ่งคันรถตู้คอมพิวเตอร์หมด สีขาวหมดทีมงานเราใช้สีขาวนะครับ ยูกิอีกสี่คันครับ backup สองคันรถตู้เพราะว่า backup ของยูกิเก้าคนมีเครื่องเป่าสามชิ้นนะแป๊ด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  แล้วก็ว่างนานๆที่เพลงหนึ่งเป่าสองเดียวแป๊ดซับเนี่ย ค่าตัวซามู อ่าอีกเพลงหนึ่งมาแป๊ดซามูไอ้ผู้หนึ่งเกรงแจ็คแมนยังเกรงซับเนี่ยเพื่อคัดชันซามู <laughs> บักหนึ่งตีกองจนวิ่น
ทำรูปอยู่สองร้อยรูป
สองร้อยรูปนะตัดให้ก่อนด้วยแล้วนะ
ตัดเดี๋ยวย้ายคอมไปนู่นนะ
แล้วจะไปนั่งตัดที่ค่ายอ่ะที่โน่น
ไม่ติด
มันจะมีแอร์ไหมล่ะ
แกถอดคอมออกเนาะเอาเข้า
ไม่มีปัญหาครับผมจัดไปครับผมรีบเลยครับผม ก็เลยประมาณนี้ครับผม รถลำไยสามคันรถตู้ยูกิสี่คันรถตู้ แดนเซอร์หนึ่งคัน backup สองคันรถตู้ เพราะว่ามีนักดนตรีเก้าคนมือมีอีกหนึ่งเป็นสิบคนขับเป็นสิบเอ็ด เป็นไงล่ะทีเนี้ย ยูกิมากับทีมอีกคนแต่งหน้าคนแต่งผมแล้วก็น้องชัดอีกกับพ่อและมารดาอีก สี่คัน รถในห้างหายอีกเอาผลาดรถลูกไส้กกฟอร์จูเนอร์รถลูกไส้น้อย นิวเอ็ก สิบคันไม่มีม่องจอด นะไม่มีม่องจอดไม่เข้าด้านหลังครับเดี๋ยวเขาจะว่าเราไป กินฟรีเดี๋ยวจะไปใช้ป้ายคล้องคอใส่เสื้อเข้าฟรีไม่เอาครับซื้อบัตรละสองร้อยครับเมื่อคืน ซื้อบัตรละสองร้อย เราไม่ไปล้มทับใครไม่ไปใช้สิทธิ์อภิสิทธิ์เหนืออื่นใดเขาจ้างเราเราก็ซื้อเขาเราก็จ้างเขาเหมือนกันเราเข้าแบบมีเกียรติ ผมไปอ้อมผ่านะเจ้าภาพซื้องานผมนะ นะเขาซื้อเป็นแสน นะครับเขาเก็บบัตรก็สิได้บัตรละร้อยเศร้าผมจะเข้าไปดูลูกสาวผมเล่นผมไม่เคยลอดป่องขาดไปนะ อ้อม ไปเอาบัตรหัวโต๊ะพ่อให้หน่อยบัตรยูกิกับบัตรลำไยบัตรเมื่อคืนน่ะที่เราซื้ออยู่ ผมไม่เคยลอยเข้าไม่เคยเข้าฟรีซื้อบัตรให้ทุกคน เอฟ ซี เข้ามาหลาย ซื้อบัตรให้ทุกคนเลยครับเมื่อคืน นะครับผู้ใดเข้าก้อนน่ะเข้าไปเมื่อคืน เต็มร้านครับทุกคน ลำไยยูกิยูกิขึ้นห้าทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่ง ไม่ต้องนี่เลยครับเปลี่ยนวงไม่ถึงหนึ่งนาทีครับนั่งประจำที่ไว้เรียบร้อยปึ๊บเปิดไฟหุงบาบขึ้นมาเทื่อเดียว โอ้โห ของมันต้องทำครับทำให้คนเชื่อ บางทีพรีเซนเตอร์นะเขาจ้างหลักแสนครับสองสามแสนผมทำเป็นล้านเพราะอะไรครับ มันสิเหย่ามูมันมากดอก มันสิเหย่ามูมันมากถ้าจะเอากำไรเทื่อเรียก มันกะได้อยู่แต่ว่า เนาะจักสิบางใดล่ะครับนี่ครับขนาดผมซื้อเมื่อคืนนะ ผมยังซื้อไปสิบสองใบสองพันสี่ อันนี้เฉพาะ ลูกๆเขาได้เนี่ยมีป้ายคล้องข้อกับต้องไปเข่าพุ่นว่ายากนะต้องซื้อบัตรครับเนี่ย ซื้อเอง เหลืออยู่สามใบบริษัทซื้อเลยครับซอยล้านเขาได้ครับซื้อสิบสองใบเนี่ยเห็นปะ ไม่รับจองโต๊ะครับซื้อบัตรหน้างานครับผมซื้อเองไม่ได้ให้ใครด้วยในเมื่อคืนเนี่ยหกร้อยคนเห็นปะ ซื้อลอตเตอรี่ยังจะได้ตั้งหลายใบได้เนี่ยแต่เราซื้อ เป็นไงครับ เอาน้องมาลงวัดสมุทรสาครหน่อยครับโอเคเลยครับถูกต้องเลยครับอาจารย์ความยุติธรรมคือสิ่งที่ดีงามผมชอบ ผมชอบความ ยุติธรรม คุณดู อืม นี่ครับเมื่อคืน สวยงามไหมครับรูปนี้ สวยงามไหมครับ เนี่ย ผมเป็นคน มักความยุติธรรมเนี่ย ถ้าพูดได้ บ่ยุติธรรมเนี่ยผมอยู่นั่งบ่เป็นเนี่ย นะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ นักร้องที่อยากเข้ามาเห็นยูกิ ดังมีเงิน ดังมาระดับหนึ่งแล้วเป็นหมอลำก็ดังแล้วแถวอีสานแต่ถ้าเข้ามาเป็น แมสเหมือนพี่ลำไยครับไปทั่วไทยครับวันนี้ลำไยถ่ายรายการ สามแซบ สามแซบโซ่ แล้วก็คอนเสิร์ตอยู่ที่ ตลาดโรงเกลือนวนครมือนึงนี่แลนหน้าแลนหลังครับพี่น้องพร้อม